เมื่อสินค้าหมดคุณใช้วิธีอะไรในการแจ้งเตือนลูกค้านะคะ โดยเฉพาะบนเว็บ อีคอมเมิร์ซแต่คลิปนี้พี่จะ ให้ดู ก็เรียกว่าเป็นวิธีการแจ้งเตือนผ่านเว็บอีคอมเมิร์ซนะคะ แล้วก็รูปแบบลักษณะการออกแบบที่สื่อให้ลูกค้าสามารถเข้าใจได้ง่ายนะคะ คลิปนี้พี่ก็ใช้สินค้าหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะว่าพี่เป็น affiliate ที่ขายหนังสือเล่มนี้อยู่ด้วยนะคะ สิ่งที่เรา ต้องเพิ่มเข้าไปใน หน้าสินค้าที่สินค้าขายหมดนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5 จุดนะคะ ก็ด้านบนสุดก็จะแจ้งว่า Sold out นะคะ ส่วนด้านล่างอันที่ 2 ลงมานะคะ ถ้าเป็นสินค้าที่มีตัวเลือก เราก็ต้องเขาเรียกว่าทำให้สินค้าชิ้นนั้นไม่สามารถคลิกได้นะคะ โดย เขาเรียกว่าใช้เส้นขีดทับเลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้าใจได้ง่ายนะคะ จากนั้นไม่ว่าจะเป็นปุ่มเพิ่มลงตะกร้า หรือว่าปุ่มเพื่อคลิกไปชำระเงินผ่าน PayPal ก็ต้องไม่ให้ลูกค้าสามารถคลิกได้นะคะ จากนั้นนะคะก็อาจจะมีฟอร์มแจ้งเตือน เมื่อมีสินค้ากลับมาในระบบนะคะ โดยที่ลูกค้ามีความสนใจนะคะ ก็สามารถเลือกสินค้าได้เมื่อทำการสวิตช์เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มีสินค้าเข้ามาในสต็อกนะคะ ก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนเพื่อให้ลูกค้ารับทราบได้ทันทีเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีส่วนของการแจ้งเตือนสินค้าหมดนะคะ โดยเฉพาะผ่านเว็บไซต์ นั่นหมายถึงว่าลูกค้า ก็ทำการสั่งซื้อเข้าไปนะคะทั้งที่สินค้าของคุณก็ไม่มีที่จะขายแล้ว นั่นก็ทำให้อันดับแรกลูกค้าอาจจะรอสินค้านานสำหรับข้อ2นะคะ สินค้าชิ้นนี้ก็อาจจะไม่มีขายแล้ว ก็อาจจะทำให้ลูกค้าเกิดความไม่พอใจนะคะสำหรับส่วนท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับผู้ประกอบการหรือว่านักธุรกิจนะคะที่กำลังฟังอยู่ ถ้าต้องการอยาก ก็เรียกว่าทำเว็บอีคอมเมิร์ซนะคะตอนนี้นะคะก็มีให้เลือกด้วยกัน3แพ็กเกจนะคะก็จะมี Basic Shop Option Plus แล้วก็ Pro Commerce นะคะทั้ง3แพ็กเกจก็จะมีฟีเจอร์แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเรียกว่าตัดบางฟีเจอร์เพิ่มบางฟีเจอร์ในแต่ละแพ็กเกจได้ตามความต้องการเลยนะคะถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ